04 04ก็จะซื้อแต่เลขล่าง
แต่ว่า0440นี่เอาแต่ล่างเท่านั้น
40มาเอาแต่04
เอาแต่04
โอ้04พร้อมทีนี้ผมไม่กลับเลย
บ่กลับ
บ่ต้องกลับให้เสียเงินเนี่ย
บ่ เราเขียนสี่เขาแบบนี้ ต้นมาเรียกเราเขียนให้บ่เคยกลับ
เขียนให้ตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะพ่อ
แต่บ่ต้องกลับมันดอก นำรถ38กับ04
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลุงต้อยสวัสดีค่ะ
ครับดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกคน
ลุงต้อยคนฝันแม่น
ฉันนั่นโมเมนต์ของผิดไป งวดก่อนผิดแต้มหนึ่งงวดมึงผิดแจ้งจังเลย
ฮะ
ผิดแจ้งจังย้อนว่าเจ้าของมันใจแห่งโพด
มีจัง
มันใจจนบอกไปบอก FC ว่าให้ซื้อตัวเดียวเลย แต่ว่ามาเลยมาเจ้าของเมางวดนี้เจ้าของบ่หันบอก ก็ได้
บ่หันฟันธงว่ะ
บ่หันพันธง
อืม
แต่ว่า ฝันแต่มือเรียกออกละมือเรียกออกฝันเลย
มันตองวดเลยแม่นบ่ค่ะ
เป็นจังสั้นนะ
ฟันตองหวดที่แม่นเด้
ก็ฝันเจ้าของฝันว่า ไปเห็นงานอยู่กรุงเทพ เห็นงานหม่องเจ้าของเคยเห็นอะ บ้านอยู่หมู่บ้านเศรษฐกิจ อัน ซอย38ก็เลย มาเมื่อนั้นก็เลยเอาเด็ก38จอเสียง จะไหนจงฝันว่าจังสีเด้อ มันเป็นได้เงินบ่ฝันแบบนี้ ฝันว่าเจ้าของนี่หอได้ ฝันว่าเจ้าของเป็นคนพิการน่ะนั่งรถเข็น จะว่าสิไปมันหันมันก็พาหอไปมันหันสิไปนี่มันก็พาหอไปบนนี้ ทีนี้ หอไปหอมา หอไปพ่อพระองค์หนึ่ง เป็นนางลงจากกระท่อม นางมาจ้องในนางกูเก่านะ ยกมือไหวเพิ่นกูได้ว่าหยังนะ เพิ่นนางมาเพิ่นเงินตัวเด็กข้างในตัวเด็ก3ตัวให้ เด็ก3ตัวนั่นคือ973
973พระยื่นให้บ่ครับ
เนี่ยคล้ายๆเพิ่นอยู่ในกระท่อมนะ คล้ายคึกไปคือหลวงพ่อสวงประมาณ
อืม
แต่ว่าพระจะได้ตัวเด็กปุ๊บหัวเลย นะ ความผันมันบ่โดน นั่นน่ะฝันแบบนั้นน่ะคืนแรกฝันแบบนั้นเลย
คือฝันต่องวดของพ่อเนาะ ฝันว่าพระ ยื่นตัวเลขให้ ตัวไหนนะครับ
ที่
สามตัว973
973
973
แต่ต้นฝันที่แรกฝันว่า อันเสียงเลข83เสียงเลข38มัน83 38พอตัวของเขาได้ พอเลยไปพ่อพระนะ
ครับ
ทีนี้มาหลายๆขึ้นมันเนี่ยมังว่านมังกวนเนี่ย
อ๋อ
บาง2-3 มื้อจะผ่านมา ฝันอีกตัวหนึ่ง
ที่แรกเอาเลข38น่ะไปเสี่ยงเนาะค่ะพ่อ
เอาเลข38เสียง
บัดนี้ ฝันว่าหอ
หอได้
ได้
ทีนี้หอได้ทีนี้ก็หอไปหอมาหอไปไปพ่อหลวงปู่สวงบ่เพิ่นอยู่ในกระท่อม
ค่ะ
เพิ่นเขียนตัวเลขเพิ่นเขียน973เพิ่นเอาปากกาขีดตั้งแต่เลยขีดตั้งแต่ไปเลย
อืม
เป็นก็เงินให้จงเห็นตัวเด็ดจงเห็นตัวเลขปุ๊บจงมา เห็นมาอยู่2-3คืน2-3-4มื้อละ
ครับ
ฝันว่า มีพระธุดงค์สององค์ นั่งนี่ มาก็เลยเจ้าของอันมีแม่บ้านเรานิมนต์ขึ้นมาเราใส่บาตร
ค่ะ
แม่บ้านเพิ่น อยากได้โชค แม่บ้าน โอ้ยผู้ขายโปรดภัยลูกหลานแน่มา อยากได้โชคนะอยากได้พ้นหนี้พ้นสินเพราะได้อยู่ได้กินน้ำบัตรทั้งเมืองเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นเห็นพระธุดงค์นะสององค์ จักของบ่เคยเห็นนก จองก็ยื่นด่วนนะยื่นเป็นคนพิการนะยื่นเถือมาเจ้าก็นบมือเพิ่นดู ที่เพิ่น ก็ว่าพระธุดงค์องค์ที่ยื่นองค์แรกเพิ่นว่า แค่แม่นได้แล้วไปทำบุญทำทานในเด้อหมู่จักทำบุญทำทานแน่เพิ่นว่า เพิ่นว่าทำเนี่ย
ค่ะ
เต้นเพิ่นก็เงินเพิ่นก็เงินตัวเลขให้เด้อ ตัวเลขสามตัว ให้คือเลขนั่น837โอ้831โอ้ย มองสมอง
ประเด็นพระที่ฝันขึ้นนั่นต่อมาน่ะ พระมาสองรูป อันนี้แม่บ้านเพิ่นก็ได้นิมนต์ มาใส่บาตรเนาะค่ะนิมนต์บิณฑบาตอันปู่มาบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านแม่บ้านก็เลยใส่บาตรตักบาตร
ใส่บาตรใส่บาตร
บัดนี้เพิ่นก็เล่น
เพิ่นบอกว่าคันแม่นได้แล้วก็ทำบุญทำทานในเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่องค์หนึ่งเพิ่นให้เลขสองโต้องค์หนึ่งเพิ่นโยนให้เลย
ค่ะ
องค์หนึ่งนั่นให้โน่นโน่นใส่โน่นโน่นใส่ไม่ออกเจ้าของนั่นโน่นโน่นมาไม่ออกก็จับเอา
ค่ะ
เลขอยู่หันเป็นเลข04
04อ๋อองค์หนึ่งให้เลขสามตัวองค์หนึ่งให้เลขสองตัวแม่นบ่คะพ่อ
นั่นน่ะซ้ำนั่นน่ะ ตอนนั้นมาแต่พุ่นเจ้าผู้หญิงบ่ผันนี่เลยมัน
ตัวแรกเพิ่นให้ตัวแรกก็ค่ะสามตัว
ตัวแรก931
อืม
ตัว831โอ้ย หวง
831กับ
ย่ำละ
04บ่
ครับ04แต่พระที่อยู่ในกระท่อม
เด้อหลานบอก
พระอยู่ในกระท่อมที่มันให้เป็นมันเป็น973
ค่ะกับ38
แต่เจ้าของนั่นมัก38
สอง
อ๋อ
เบอร์โทรตัวนี้เบอร์โทรตัวนี้ตัวนี้ก็พังแล้วต้องใช้มันออกตัวนี้บ่
อืม
38
ก็เปิดเบิ่งหนึงรุดออกมาเลย
เนี่ยต้อยนี่มัก38
38กับ04
มัก38กับ04สามตัวนี้พ่อมักตัวใด
สามตัวเลยครับ
สามตัว
ครับมักชุดใด
มักหลวงปู่สวงเราให้
มักหลวงปู่สวง ตัวใดครับ
973
973
973เอา วงกลมนะครับ
วงกลม973
สามตัว973ส่วนสองตัวนั่นก็คือ
แต่เลขสองตัวคือ38กับ04
38กับ04พี่น้องลอง พิเคราะห์พิจารณานะครับความฝันของพ่อต้อยแล้วว่าพ่อต้อยคนฝันแม่นก็ให้ถือมาหมดก้อนกับสามตัวเนาะ
อืม
919 09มาผิดบางงวด ล่าสุดกันนะครับผิดแค่แต้มเดียว
ผิดแต้มเดียว
ครับผิดแต้มเดียวครับ งวดนี้ต้องเป๊ะเป๊ะเนาะพ่อต้อย
จากเด้อเป็นบุญจะบุญเจ้าของนั่นคันมันเปก็จะได้ใช้เงิน
อืม
FC อยู่ดอก
อืมถึงมาเพื่อนก็จะได้
พอจะได้เงิน FC อยู่ซื้อโทรศัพท์
โทรศัพท์โทรศัพท์ห้างเดียว
ได้โทรศัพท์ห้างแล้ว
โอ้
เบอร์ก็เบอร์083 791 2983คือเก่า
โทรศัพท์ลงท้ายด้วย83อีก ห้างจ้อย
ห้างอีก
โอ้ห้างจ้อยว่าที่นี่ เป็นจังบุญเด้อ8338นั่น
แล้วพันจะเสียงบนผันมาท้องเขาในเนาะ ท้องในมันใจเลย มันจะมาแบบใด แต่นี่แต่ว่าเลขบังอยู่นั่นหมอแล้วเจ้าหมอติดคือเราละ แต่ว่าฝันเห็น อาจารย์ใหญ่อยู่ แต่ว่าเจ้าของบอนนี่ดอก แต่ว่าเจ้าของนั่นมันใจเจ้าของตัวของตัว38มันใจนั่นกูมู ก็ว่าคันมันมีเงินน่ะ
อืม
ก็เคยซื้อตัวนี้น่ะตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ตัวไหนตัวเดียวเนี่ย
38
38
38
บ่กลับซ้ำ
บ่กลับนำ
โอ้ยกลับมาแน่
ตัวนั้น
คันพ่อมีเงินเตี้ย คันพ่อมีเงินพ่อว่าจังไดก่อ
ซื้อ38
ตัวเดียว
ตัวเดียว ตัวที่สองคือ04 04ก็จะซื้อแต่เลขล่าง เลขบนจะบ่ซื้อ
โอ้
04นี่ แล้ว38เดี๋ยวพ่อ
38ซื้อทั้งล่างทั้งบน
โอ้
38ซื้อทั้งล่างทั้งบนแต่04ซื้อเฉพาะล่าง
โอ้เด็ดคักตัวนี้38 83นี่เอาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า04 40นี่เอาแต่ล่างเท่านั้น
40บ่เอาแต่04
เอาแต่04
โอ้04พร้อมทีนี้ผมไม่กลับเลย
บ่กลับ
บ่ต้องกลับให้เสียเงินเนี่ย
บ่ เราเขียนสี่เขาแบบนี้ ต้นไม้เรียกเราเขียนให้บ่เคยกลับ
เขียนให้ตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะพ่อ
ว่านั่น02ก็คือ02นี่
ค่ะ
เราบ่เคยกลับดิ นอกจากว่าเราจะเปลี่ยนเอาเลขสามตัวเราจะเปลี่ยนทั้งหน้าไปทั้งหลังความเบ้านี่นะ แต่จะผู้ใดเปลี่ยนไหนนะ แต่ว่าเจ้าของมัก38
มาคักก็คือ38
กับ04 04แท่งถือมันจวงแท่งแท่งนางอย่างเดียว
โอ้
นางอย่างเดียวกันมันขึ้นคือตามหนึ่งคือ05จน
แต่มันสิขึ้นเนาะพ่อ
แต่มันขึ้นคือ05จน แล้วใจที่เพิ่น คนใดเพิ่นเคยติดตามผมนั่นเรียกผมนะมันจะเคลื่อนก็ไม่เคลื่อนเคลื่อนจำหนึ่ง
ค่ะ
นั่นนะคือความเคลื่อนไหวของเลขนะ แต่มัน38ก็มันบ่ถึงมันถืออาจเป็น39ก็ได้แต่บ่ต้องกลับมันดอก นำดอก
นำรถที่พ่อตัวใดค่ะนำรถ
38กับ04
38 กับ 04
8 04 บ่ต้องกลับ
เมื่อวานน้ำหันเมาน้ำหันเมาจำนี่มีโทรศัพท์ตัวของเสีย มันตกตัว
ค่ะ04กับล่างอย่างเดียวบ่ต้องขึ้นบนเนาะพ่อเนาะ
04ดังอย่างเดียวเพราะว่ามันบอกดอกบน
บอกกลับพร้อม
บอกกลับ
อ่ะขอบคุณ
พ่อต้อย
พ่อต้อยนะคะหรือว่าลุงต้อยเนาะที่ FC เพิ่นรู้จัก
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อ
พ่อต้อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพ่อต้อยสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อต้อยสวัสดีครับ
ครับอยู่ดีมีแรงสู้ทุกคนส่งมัน
ครับ
จ้า
สู้ทุกคน
สุขภาพแข็งแรงพ่อต้อยเด้อ ไหนนะ
เป้089
มันเบอร์โทร
เบอร์โทรรถส่งน้ำ